สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้มันจะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงที่ดาวอังคารนะคะ ย้ายราศีนะคะ ก็ยกเข้าสู่ราศีมังกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงประมาณ เจ็ด เมษายนนะคะ การพยากรณ์ก็จะอยู่จะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ก็ช่วงที่ดาวอังคารย้ายจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อชาวราศีกันย์บ้างก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะคลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีหัวคิดริเริ่มหรือว่ามีหัวคิดสนใจในเรื่องของการลงทุนต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้บุกเบิกนะคะ หรือว่าได้ดำเนินการในสิ่งใหม่ ได้องค์ความรู้ใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือได้ต่อยอดได้ได้พัฒนาตนเองนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่คุณจะมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ หรือมีความกระตือรือร้น รวมไปถึงคุณจะมีแรงขับเคลื่อนนะคะ อย่างแรงกล้าในการที่จะทำสิ่งใดเนี่ย คุณจะมีความแน่วแน่ในสิ่งนั้นนะคะ สามารถที่จะทำให้สิ่งนั้นๆแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวราศีกันย์นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือต้องระวังในเรื่องของการวิวาทะกับคนอายุน้อยกว่านะคะ เช่นถ้าท่านมีลูกมีหลานมีโอกาสมีปากเสียงกับลูกกับหลานเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้ามีลูกน้องมีมีบริวารต่างๆเนี่ยนะคะ หรือใครก็ตามที่มีขั้นตำแหน่งน้อยกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเป็นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคุณเนี่ยต้องระวังมีปากเสียงกับลูกน้องบริวารเกิดขึ้นด้วยนะคะ จะมีเหตุให้มีปากเสียงมีเหตุให้วิวาทะกันเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ชาวราศีกันย์เนี่ยคุณก็ต้องระวังในด้านของการเดินทางอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะเจาะทุกชนิดการวิวาทะกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวด้วยนะคะ ดวงยังยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหัวโปรเจกต์นะคะ หรือมีหัวคิดในด้านของมีไอเดียสร้างสรรค์ หรือเป็นช่วงที่คุณอยากที่จะลงทุนบางอย่างเกิดขึ้น เช่นนำเงินไปลงทุนในเรื่องของหุ้น หรือว่านำเงินไปต่อเงินนะคะ หรือนำเงินไปทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีผลกำไรเข้ามานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะใช้เงินในการลงทุนที่เป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องเงินทองอ่ะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์คุณจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ หรือหาเงินได้มากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งตั้งใจในการหาเงินหาทอง หรือมีโอกาสได้บุกเบิกช่องทางรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้น ได้ริเริ่มในเรื่องของการหาเงินหาทองในช่องทางอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ รายได้เข้ามาเรียกได้ว่าจะไม่ขาดสายนะคะทำอะไรก็มีโอกาสหยิบจับอะไรเนี่ยก็คือเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะในเรื่องของการค้าขายต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดีในด้านของการค้าการขายมีโอกาสได้ได้ผลกำไรเข้ามา มากขึ้นหรือว่าเป็นช่วงที่ ในเรื่องของเงินเนี่ยต้องหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ต้องมีรายได้มากกว่าเดิมด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็คุณจะมีเขาเรียกความความคิดเนี่ยหัวคิดคุณจะมีความคิดที่แปลกแหวกแนวหรือคิดนอกกรอบอยู่เสมอนะคะคิดในเรื่องของช่องทางรายได้ใหม่ๆช่องทางหาเงินใหม่ๆอยู่เสมอ นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้รับผลประโยชน์จากคนรอบข้างนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเป็นช่วงที่คุณจะแสวงหารายได้เข้ามา ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ ดวงยังบอกอีกว่า ท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกหลานนำเงินมาให้มีโชคจากลูกจากหลานจากบุตรบริวารเกิดขึ้นนะคะเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะต่อมาชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่คุณท่านใดที่ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านกับรถกับร้านค้ากับสำนักงานเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากใจเกี่ยวกับบ้านกับรถเช่น บ้านมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมบ่อยนะคะหรือถ้าดำเนินการในเรื่องของการสร้างบ้านอยู่เนี่ยก็อาจจะมีความล่าช้าเช่นบ้านไม่เสร็จตาม ตามที่นัดหมายกันไว้นะคะหรือตัวบ้านชำรุดมีเหตุให้ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้นมีความยุ่งยากใจเกี่ยวกับบ้านกับรถหรือกับร้านสำนักงานเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะคะรวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสมีปัญหากับญาติพี่น้องนะคะหรือคนในครอบครัวคนรอบข้างเช่นถ้าคุณมีพี่มีน้องก็มีโอกาสมีปัญหากับพี่น้องหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องเกิดขึ้น หรือมีปัญหาครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยมีเหตุให้ต้องมีศัตรูเกิดขึ้นหรือมีเรื่องให้ต้องวิวาทะกับญาติพี่น้องนะคะดวงเนี่ยต่อมานะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะหรือต่างถิ่นแดนไกลช่วงนี้อาจจะมีความล่าช้า นะคะหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยมันมีโอกาสไม่เป็นไปตามที่คิดไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าจะมีศัตรูเนี่ยศัตรูจะเป็นคนมีขั้นมีตำแหน่ง หรือศัตรูจะมี มีในเขาเรียกว่าถ้ามีศัตรูเนี่ยคือศัตรูจะค่อนข้างที่จะมีขั้นมีตำแหน่งสูงกว่าคุณ นะคะหรือมีภาระทางการงานที่สูงกว่าคุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะศัตรู หรือคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อนะคะ ต่อมาสำหรับความรักชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าคนมีคู่มีโอกาสมีปัญหากับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีเหตุให้ต้องวิวาทะนะคะหรือมีการขัดแย้ง ปะทะคารมกันวิวาทะกันเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคนรักอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็มีโอกาสมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าขายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาความรักเนี่ยคนมีคู่เนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ หรือมีคนนอกเนี่ยเข้ามายุแยงตะแคงรั่วให้ความรักของคุณมันมีความยุ่งยากใจนะคะ รวมไปถึงคนโสด คนโสดเป็นช่วงที่คุณมีโอกาส คือคนโสดเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยอย่าเพิ่งมีรักในช่วงดังกล่าว เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้ามีรักมีโอกาสก่อทุกข์ หรือมีเรื่องให้เครียดให้ผิดหวังในเรื่องความรักเกิดขึ้น หรือคบหาใครก็ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มาจากความจริงใจ ไม่มีความจริงใจ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ราศีกันย์ความรักคนโสดยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะคะ คบหาใครระวังเขานำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณนะคะ ควรเอาใจไปโฟกัสเรื่องอื่นจะดีที่สุด ต่อมาเรื่องงานชาวราศีกันย์เรื่องงานมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆทางการงานดำเนินการใหม่ๆทางการงานมีกิจกรรมทางการงานใหม่ๆ หัวคิดคุณจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้ให้ เรียกเป็นช่วงที่หัวคิดคุณเนี่ยจะจะพยายามที่จะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือ ทำอะไรใหม่ๆให้กับตนเองมากขึ้นในเรื่องของงาน แล้วก็ชาวราศีกันย์ มีโอกาสได้มีภาระความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ หรือเติบโตในสายงาน ใหม่ๆเกิดขึ้น ได้ทำงานใหม่ นะคะ หรือได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานใหม่ก็ได้นะคะ หรือได้สำนักงานใหม่นะคะ มีโอกาสมีโปรเจกต์ใหม่ อาชีพใหม่ ทางการงานเข้ามานะคะ เอาเป็นว่าชาวราศีกันย์เนี่ย ท่านสิ่งใดที่ท่านไม่เคยทำเนี่ย แล้วท่านทำในช่วงท่านทำในช่วงที่ทำนายเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสำเร็จหรือบรรลุในสิ่งที่ตนปรารถนาได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความแน่วแน่มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์มีโอกาสได้ลาภผล ที่มาจากของเสียหายนะคะ หรือของเก่าแก่ด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ